หนาไม่ที่บริกินดอกซ่าบูน ดึกเบียร์ย่างเดียวล่ะ ในเมื่อเขาเดินแล้วเขาจะล้มเขาก็เลือกที่จะยืนอยู่ที่เดิมนะคะ
มาเด้อพี่น้องลาบหมูวันนี้ลาบหมู พ่อครัวสุดหล่อ
ผู้เดียว ก็บ่มีหมู่ ผู้สาวบ่ฮู้บ่สอดบ่
กำลังฝักหมูอยู่
เสื่อมยังเครื่องนี่ เสื่อมยังเครื่องนี่ เจ้าได้เสื่อมตัว
สามารถต้องจะใส่
ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดี ชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังยิ่งคนนั้นที่คิดถึงเขาจัง ในความหวัง ความคิดถึงคือเธอ ชาตินี้เจ้าบ่ฮักอายเลย ไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตาเจ้าบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอว่าเธอรักเขาข้างเดียว เลี้ยวหาช่องไปความใจเป็นว่าไปได้จากอย่างเธอบ่หาอายเลยได้แต่ปัดแต่ที่นั่นขึ้นมาเพราะมีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจใหม่แค่บ่ได้แม่นบ่มีคนนั้นก็ปันใจให้พี่แล้วจริงเธอนี่ก็คือเจ้าบ่ฮักเลย ไม่เคยอยู่ในทั้งสายตา นานมาเจ็บอีหลีคืออายจากเด้ จากเสียแนวใด จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ เจ้าว่าขอให้อายตัดใจ หาใหม่หาคนอื่นในเด้อไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอ
เอ้าบ่ถอนบ่หัวหน้า
มันคงเสมอรักเธอไม่ยอมเปลี่ยนใจ ขอเก็บไปแต่สุดในใจฮักไปเพื่อถึงในชาตินี้บ่มีใดแน่นอน
เอาแกเข้า <laughs> เศร้าแล้ว
สาถอนศาสตร์ไม่มีจิตวิ่งมโนกาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยที่จะได้ให้ตรงกันกับพี่เก็บเป็นสิ่งความจำอย่าหนักมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บอกขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เคยหันมามองหากอายไม้ปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้ เจอสายแนนขอให้อายและเธอฮักกันในเด้อฮักกันชั่วฟ้า มาลาย คืนวัน ใจมันพรำพรว มากมายยิ่งนักฮักอายฮักแต่เจ้าหลายๆบ่ลืมได้เลย เจอจะได้ถึงวันนั้น ยืนยันฮักเจ้าบ่ได้สนีเป็นไปบ่ได้ถ้ามองปองบ่มีหัวจะเพียงบังชาติไม่ขอให้ฮักสมบังชาติใหม่ คือสุดหัวใจ บ่มา
เอาลงเร็วครับเนี่ย
พิเศษตามคำแนะนำทีมงานเจ้าภาพนะครับ
ล่างแล้วบ่แล้วล่ะ ว่าบ่แล้ว น้ำอยู่ข้างนอก
เย็บไฟ ลงสะเอื่นแต่งงานน้อ
ยูทูบอันยูทูบ
ง ก้มลงโพกเนื้อทอง น้ำตาหนองให้ผูกแข
มาเด้อพี่น้องลาบหมูลาบหมู
น ทำยังอิจฉาเจ้าบ่าว
ครอบครัว สุดหล่อ
สูงยาวร่ำรวยมาแบนเรากับอีแตนแท้ก็ดีงาม วันแต่งงาน ล้อคนจานจอดข้างรั้ว ยกชามถ้วยพ่อครัว ตาคำแกงแบ่งล้นลาม สำคัญและเจ้าสาวเจ้าบ่าวเห็นเราเขาเหมือนไม่ทำแต่งเธอคนงามที่ยอมตรอมใจ ผูกพกแขนหัวใจโหดน้ำต่อยศรถไฟผูกแขนผูกให้แฟนของน้องเส้นหนึ่งผูกพักมือสองเส้นใส่ผ้ากันไม่ไหวโถเอ้ยน้ำตาเมืองวิบาเจ็บอกเหลือแสนคงมีแฟนคนรวยมีเงินเราต้องเดินข้อตกหน้าอายผมเอาไปผูกแขนจำจันตามตาคนละตุ้นตั้งไปบน น้ำตาหยดรถไฟ ผูกแขน แม่น้องจ๋าบ่มาขนองไอ้คงบ่มองน้ำตาไอ้บ่ล้นบ่ล้นน้ำตาไอ้บ่ล้น บ่ล้นน้ำตาไอ้บ่ล้นบ่มาแต่ตัวน้ำตาไอ้บ่ไหลบ่อยากให้เจ้าบ่มีตาเลยหัวใจ ไอ้คิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่ อยากจากไป น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่
ใส่กะปิหอมหมดเลย
หนาวเนี่ย
มีเงินพอเมื่อไร
อย่าว่าใส่กะปิหอม
สู่ขอเอวบาง นางเรือบังแต่ป่า นั้นอยู่กับนาง อย่างแต่เจ้า นั้นเป็นไป ตาม อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
แล้วมึงไม่ได้เขาไปดีได้
อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ ก็อยากจากไป น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามใบ
เข้มบ่
มีเงินพอเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งตั้งแต่ฟ้า ที่ฟ้าเงาเรียงราย น้ำตาไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง อย่างแต่เจ้า นั้นเป็นไป ไล่ตาม อายเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ
อันนู้น ไอ้จับกว้างจับมาเนาะคน ปวดปวดปวด คนหิว ใช่เหรอครับไม่ไหวใช่เหรอ ใช่เหรอบ่ทุกวันเนี่ยเบิดหมด
หยัง
นั่นไหม
บ่ไปเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดหยัง
หมูกรอบ
เฮ็ดก่อน
หมูกรอบ
โอ้ยกูจะเรียนกับพริกมา
หมูกรอบ
ที่หยัง
พริกมาจิ้มแล้ว
จำเนี่ย
เฮ้ย ของข้างในก็ได้มือนี่ไว้ของข้างในเด้อ หันไปนี่ สิบ
สิบสิบ
ว่าหนาใหญ่เฮ็ดเองเลยมือ
สิบเพราะทันใจดิหิวแล้วสั่น
มันบ่สมไหม
พวกเน่าพวกเน่าเขียวเหรอ
บอลไว้เขียว
ว่าทำนี่แหละ
กินตามอยู่รอด
มีอยู่ไหม อ้าวอุ่นหมูเนี่ย อุ่นต้มหมูเนี่ย
โอ้ยมันทีมเลย
กินจะไหน
โอ้ยนั่นน่ะว่ามันทีมแล้วหั่น
โอ้ยอย่าเห็ดเป็นตัวทีว่ามาตั้งมาตั้งมา
ตักไปยังไง
อุ่นมากเอามาอุ่นโอ้
อุ่นมันเหี่ยใส่นั่น
ยังไงเฮียแต่มึงยังเฮียแต่เอามามา กินเองดอก
โอ้ย
ห่วยห่วย
ยังไงเฮียใส่
ตัวน้อยนี่
ไอ้ปาก
เสียงตะเกียบมันไม่ เสียงหาย
โอ้ยผมกับบ่ได้
โอ้ยกินเอาเจ้าเอาอันนี้ไปกินเนี่ยค่อยเอาอันนั้นน่ะ นี่ ตัวนี้จะไข่ตัวนั้นเด้อเนี่ย ซุ่มแล้วตัวนั้น
เอาหอยบาดดู
ก็สิกินไปไง ต้มกันมา ต้มอีดีบ่นี่บ่ทันได้กินอยู่ ตามอยู่ดอกคือต้องบอก
ตัวนั่งคุณเจ้า
ไม่ดีน้ำตัวนี้สุด
น้องเบียนได้บัดไม้เบิดไปยกให้เบิด
ขอเหนียวเพิ่นบ่
ยังค่อยนี่ โอ้
เอากินเฝ้าไปนอนอัดหู
มาเด้อพ่อพี่น้องกินลาบ
ปลาบัวมา อุ่นนะบัว
ปลาอุ่นพอกินด้วย อุ่นอีกก็ได้โอ้ยเดี๋ยว
ไฟสีดำแล้วกินลาบกัน
ปลาแห้ง
อ๋อมันของเหลือไหม
ตะตีนั่ง
ของในไหนเต้นั่งของในก็
โอ้ยเขาไปก็ได้ตัว
ไปนั่งมานั่งนี่เจ้าไอ้นาย เจ้าสิตักตัวหมูอยู่ก็จักอยู่
เออ
เรื่องกันบ่เป็นเรื่องเลย
บ่ไทยก็เศร้าไทยถอนกินข้าว
เอา